ครับสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 18 นะครับ พฤษภาคม 2564 นะครับ ก็เป็นเช้า เหมือนทุกวันนะครับตื่นมาก็ อุ่นชานะครับ ร้อนๆ นะครับ ก็ อาจจะมีควัน นะครับเยอะไปนิดหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจาก ก่อไฟฟืนนะครับ ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำนะครับตี 5ก็จะอาบน้ำแล้วก็ เตรียมตัวเพื่อ จะ ไป ทำงานนะครับทำภารกิจนะครับ ก็มีเจ้าแมวเหมียวนะครับ แม่สาวน้อย แมว แมวเหมียวตัวเดียวนะครับที่ เหลืออยู่นะครับจาก 3-4 ตัวก็ ด้วยสาเหตุที่ว่า ตัวผู้นะครับเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วก็ เป็นวัยที่โตเต็มที่นะครับตัวผู้ เราก็พยายามที่จะออกไปสร้างอาณาจักรนะครับไป ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ไปหาสาวๆนะครับก็ เป็นสัตว์แล้วก็ ช่วงแรกๆก็ หายไปวันสองวันนะครับ พอ จากนั้นก็หายเป็นอาทิตย์ เป็นเดือนนะครับก็มี แล้วก็หายไปเลยนะครับเป็นธรรมดาของ สัญชาตญาณของสัตว์นะครับก็คือ แมวก็คือ สัตว์ป่า ที่มาอยู่บ้าน นะเมื่อเขาถึงวัยที่เจริญพันธุ์นะครับเขาก็ต้อง ออก มานะครับในส่วนของ ฝูงนะครับก็คือไปสร้างฝูงใหม่ นะแล้วก็ สร้างอาณาจักรของเขานะครับ นะ มีสาวๆนะแล้วก็ มีฝูงใหม่นะ แมวนี่ก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกับพวก เสือนะครับเสือ เพราะฉะนั้น สัญชาตญาณของสัตว์ก็คือ เมื่อ มีลูกที่เป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้สังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงโตเป็นเสือปั๊บเนี่ยถ้ามีลูกตัวผู้อย่างหนึ่งก็คือ เขาจะ ถึงเมื่อถึงวัย เจริญพันธุ์หรือวัยที่จะพร้อมที่จะ ไปสร้างฝูงใหม่ก็จะถูกตัวผู้ขับออกนะครับขับออกจากฝูงเพื่อไปสร้างอาณาจักรใหม่ นะ เนื่องจากอยู่ในฝูงเป็นตัวผู้นะครับเพราะว่า เสือเขาจะมีนะเสือหรือสิงโตนะเขาจะมีจ่าฝูงมีตัวเดียวนะครับ ถ้ามาเปรียบเหมือนคนก็เหมือนกันนะครับ นะคนก็เหมือนกัน นะครับ เมื่อ นะ ในครอบครัวนะเริ่มมีนะ ง่ายๆก็คือลูกสาวลูกชายนะครับ พอในชั้นในส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของลูกชายนะครับ สิ่งหนึ่งเมื่อถึงวัยที่จะพร้อมนะครับที่จะ ออกไปเผชิญชีวิตนะไปสร้างครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นลูกที่เป็น เพศผู้นะครับก็จะ ไปสร้างอาณาจักรหาไปสร้างอาณาจักร ชีวิตคนและสัตว์เนี่ยคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน นะอย่างเราก็เหมือนกันนะครับ เมื่อ ถึงเวลานะครับลูกหลานเราก็ต้อง ออกไปเพื่อเสาะหา อาณาจักรนะแล้วก็สร้างรังใหม่ ฉะนั้น ก็จะปล่อยให้เรา นะครับ อยู่ นะภาษาโคราชเขาเรียกว่าสองเท่านะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะอย่าไปคิดมากวัฏจักรของชีวิตก็คือ มีการเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะต้องมีการพลัดพราก ต้องมีการจาก ก็ตื่นมา ดื่มชานะครับอุ่นๆแล้วก็ทำใจเย็นๆ ก็หา ผ้ารองมือหน่อยนะครับเพราะว่า ต้มชา ไอ้เจ้าตัวหูหิ้วเขาก็จะร้อน นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ควรหาอะไรป้องกัน เหมือนชีวิตประจำวันเหมือนกันเมื่อรู้ว่าอะไรมันร้อนนะครับก็อย่าไปจับ หรือถ้าจะจับก็หาอะไรมา รองรับ ครับของร้อนๆบางครั้งก็ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ การใช้ชีวิตก็เหมือนกันนะครับสิ่งไหนที่มันทำให้เรา เดือดร้อนร้อนใจสิ่งไหนที่มันทำให้เรา ไม่สบายใจนะครับก็อย่าเข้าใกล้อย่าไปหาอย่าไปจับอย่าไปสัมผัสมัน ครับแต่บางทีบางครั้งคนเราก็ พูดแล้วไม่ค่อยจะฟังนะครับ ของร้อนๆ ของที่มันท้าทายของอะไรก็อยากจะเข้าสัมผัส ก็ จนเป็นปัญหา วันนี้ก็สบายๆนะครับเช้านี้ ก่อนไปทำงานทุกวันก็จะใช้ชีวิต แบบ normal life นะครับก็คือ เรียบๆง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องมีพิธีรีตอง นะทุกวันนี้ก็ สิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เราปัจจุบันนะครับก็ เราต้องมานั่งขบคิดนะครับเพราะว่า หลายครั้งที่เราต้องสัมผัสต้องเจอนะครับ อีกหลายๆเรื่องที่เราจะเจอนะเพราะว่า มันไม่ใช่เฉพาะโควิดนะครับที่เราที่จะได้สัมผัสได้ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นโรคซาร์โรคอะไรเนี่ยเราก็ผ่านมาหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งต่อไป นะครับในภายภาคหน้านะ สิ่งที่เราจะเจอ ยังจะมีอีกนะครับนอกจากโรค เจ้าไวรัสโควิด -19 นะผมว่า เมื่อโลกมีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี นะในเรื่องของ สิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือแม้แต่เป็นเชื้อโรคมันก็จะมีการพัฒนา ตัวของมันเพราะโรคแต่ละโรคปัจจุบันนี้ก็เริ่มรักษาที่จะยากขึ้นนะครับ แล้วก็โลกก็เปลี่ยนไปนะ การใช้พลังงาน การใช้ ทรัพยากรที่มันฟุ่มเฟือยนะครับจนทำให้ โลกเปลี่ยน ซึ่งปัจจุบันนี้ โลกเราก็ร้อน ขึ้นทุกวันนะครับผิดปกตินะครับก็ มีการโลกร้อน นะมาทำให้นะ สภาพภูมิอากาศนะครับ เปลี่ยน เนื่องจาก ธรรมชาติ ที่เหลือน้อยลงทุกวันนะครับธรรมชาติเหลือน้อยลงทุกวัน สังเกตง่ายๆคือปัจจุบันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ นะก็ หมดความสดหมดความสวยสดงดงามไปเนื่องจาก สิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนน้ำตกบางน้ำตกก็ ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำสำหรับที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับก็คือ ป่าต้นน้ำนะครับก็ ถูกทำลายนะครับถูกทำลายไป ก็สิ่งหนึ่งก็เกิดจากมือมนุษย์นะแล้วก็ เกิดจากค่านิยมของมนุษย์นะครับ ข้อสังเกตหลายๆอย่างนะ ที่นะในโคราชนะที่ผม ได้ไปชมนะได้ไปดูก็คือในสิ่งหนึ่งที่ พวกเรานะต้องตั้งข้อสังเกตก็คือเกี่ยวกับเรื่องของวัด ทำไมต้องไปสร้างในป่า คล้ายๆเหมือนเป็นแฟชั่นนะครับก็คือการ สร้างวัดที่อยู่บนป่าต้นน้ำนะครับก็คือยอดเขา นะ เท่าที่ไปนะ เพราะแม่บ้านเขาเป็นสายที่ ชอบเที่ยวกับ วัดนะชอบไปทำบุญที่วัดนะหลังจากที่ก็พาเข้าไปนะครับก็จะไปเห็นสิ่งหนึ่งที่เรา จะมีความสงสัยความแปลกนะครับก็คือในเรื่องของวัดหลายๆวัด นะครับก็จะมีการสร้าง วัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหาร นะหรือสิ่งต่างๆนะครับก็คือ จะสร้างที่บนยอดเขานะครับบนยอดเขา เพราะฉะนั้นการสร้างตัวอาคารหรือการสร้างโบสถ์วิหาร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือการทำลายธรรมชาตินะครับการตัดต้นไม้ นะ ก็จะทำให้ ป่าต้นน้ำนะครับ ก็คือป่าต้นน้ำส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น แหล่งที่นะกำเนิด นะครับเก็บกักน้ำ นะเพื่อจะ เป็นต้นน้ำสำหรับ น้ำ ซับน้ำซึมนะครับหลายๆแม่น้ำนะครับหลายๆคลองส่งน้ำนะเพื่อพยายามที่จะกักเก็บ นะในตอนที่ฝนตกนะครับก็พยายามชะลอน้ำให้น้ำไหลลงมาแล้วก็ ลงมาสู่ลำธารแล้วก็ นำมาใช้นะครับ นะก็ สังเกตง่ายๆนะปัจจุบันก็คือ ฝนตกปั๊บเนี่ยก็น้ำก็จะหลากนะครับมีอัตราการไหลที่มันรวดเร็ว แล้วก็หายไปนะครับ แล้วก็จะไม่มีการถูกกักเก็บนะครับพอช่วงฝนไม่ตกก็ลำธารน้อยๆพวกนั้นก็จะเหือดแห้งนะครับ เมื่อไม่มีการกักเก็บน้ำ นะครับสภาพสมดุลของป่าก็จะเปลี่ยนนะครับ ต้นไม้เล็กๆนะครับที่อยู่ด้านล่างนะเมื่อ พวกตระกูลเฟิร์นพวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้ก็จะ แห้งจะตายนะครับก็จะทำให้ พื้นดินในส่วนของป่าต้นน้ำนะ พวกพันธุ์พืชพวกอะไรนี้ก็จะสูญหายจะเสียหายนะแล้วก็จะไม่มีในส่วนของ นะที่สำหรับดูดซับน้ำ เพราะฉะนั้น ลองใครที่นะนิยมเที่ยวนะในส่วนของวัดป่าอารามหรือชอบไปทำบุญนะครับก็ลองดูนะครับ หลายๆที่นะในเขต จังหวัดนครราชสีมานะ บริเวณที่มีภูเขามีอะไรเนี่ย เขาหนึ่งลูกนะครับก็จะถูก จับจองนะครับพูดง่ายๆก็คือจับจองเพื่อสร้าง ในส่วนของวัด นะครับ แล้วก็มีการ แข่งขันนะครับในเรื่องของ การที่ให้ญาติโยมเข้ามา สักการะมาบูชานะครับมาที่วัดนะครับ ก็จนเป็น สิ่งปลูกสร้างที่มันใหญ่โตนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับก็จะมี หลายวัดนะครับตั้งอยู่บนยอดเขาก็คือมีการตัดเขา ปลายเขาทั้งลูกนะแล้วก็เอา วัดป่าอารามขึ้นไป สร้างที่ตรงนั้น เราไม่ ก็ ไม่รู้ว่าการไปทำบุญ นะครับต้อง จำเป็นถึงขนาดนั้นที่นั้นไหมที่ว่าจะต้องไปที่ อยู่บนยอดเขาที่สูง นะแล้วก็ จะทำให้เราได้บุญเยอะนะครับไปสู่นิพพานผมว่า อันนี้ก็เป็นค่านิยมอย่างหนึ่งนะในตัวของ ญาติโยมเองนะครับก็คือ ว่า เรา นะครับศรัทธาในตัววัตถุหรือศรัทธาที่ตัวบุคคล หรือศรัทธาที่การกระทำนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คือ สิ่งหนึ่งที่เรา ต้องหันมามองนะครับการ ที่เราจะสนับสนุนในเรื่องของศาสนา แต่ว่า เราต้องสูญเสียธรรมชาตินะครับมันก็ เป็นอะไรที่ไม่ ค่อย เท่าไหร่นะครับก็คือ ก็อยากให้นะทุกคนพิจารณานะครับเพราะว่าการที่เราไปส่งเสริมอะไรมากมายในส่วนนั้นแล้วก็ธรรมชาติเราก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ยังมีภูเขาหลายๆลูกที่ยังไม่ได้ถูกจับจอง นะยังไม่ได้ถูกทำลาย ผมก็ไม่อยากเห็นนะครับในส่วนของ เทือกเขาเหล่านั้น นะครับ ที่จะถูก มีสิ่งปลูกสร้างนะครับเพื่อขึ้นไป แล้วก็ไปทำลายป่าไม้ไปทำลาย ระบบวิ นะครับระบบของธรรมชาตินะครับก็คือ อยากให้มันอยู่ตรงนั้น นะเราก็ยืนมองอยู่ข้างล่างนะเราเห็นภูเขาสูงๆแล้วก็มีต้นไม้มี ป่าต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม ผมไม่อยากมองเห็น สิ่งที่มันแปลกปลอมนะครับสิ่งที่มันแปลกปลอม ที่ไปตั้งอยู่บน ธรรมชาตินะครับแล้วก็ เห็นธรรมชาติที่มันทรุดโทรมลงขึ้นทุกวันนะครับ ของพวกนี้มันอยู่ที่นะตัว ญาติโยมเองนะครับก็คือ จะทำบุญก็ให้มีสตินะครับมีสติ ก็ ถ้าพูดง่ายๆแค่เราประพฤติดีทำดีคิดดีนะผมว่า ส่วนหนึ่งก็คือเรา ก็จะมีบุญนะครับมีบุญสำหรับตัวเราเองก็คือเราไม่เบียดเบียนสัตว์โลกด้วยกัน ไม่เบียดเบียนธรรมชาติไม่เบียดเบียนเพื่อน ญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องนะครับสิ่งนี้ผมว่ามันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับที่ เราได้ก่อนะครับ ก็ ไม่จำเป็นนะครับต้องไปวัดที่มันใหญ่โต นะไปวัดที่มัน อลังการนะครับ <laughs> ผมว่า หลายๆวัดที่อยู่ข้างล่างนะครับก็ มีการ รักษาศีลมีการประพฤติมีการปฏิบัติมีการ ทำอะไรดีๆมีเยอะนะครับ อย่าไปเห่อกันครับทำอะไรอย่าไปเห่อ นะครับมีสตินะครับมีสติ ทำบุญต้องมีสตินะครับ ก็นี่เป็นแค่เพียงแง่คิดนะฮะในตัวของ ผมเองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ การจะบำรุงศาสนาในส่วนหนึ่งก็ อยากให้เป็นกลางๆนะครับทางสายกลางนะเราอย่าไปเอ็นเอียงอย่าไป ยึดติดกับตัวบุคคล อะไรให้มันมาก นะครับ สังเกตหลายๆอย่างนะครับที่เรา ได้เจอได้ผ่านมาแล้วก็เห็นนะครับแล้วก็ มีอะไรที่มันแปลกๆนะครับมีพฤติกรรมที่แปลกๆและผมก็ยังมีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับตอนที่ผมไปในส่วนของเขื่อนอุบลรัตน์ที่ขากลับมา ก็จะมี พระภิกษุนะสามองค์ที่เดินอยู่ข้างถนนนะครับ เหมือนเดิน ธุดงค์นะครับแล้วก็ถือขวดน้ำ นะแกว่งไปแกว่งมาเพื่อบอกญาติโยมว่า น้ำหมด นะหลังจากที่จอดรถเพื่อลงไป ถวายน้ำ ก็ไม่รับนะครับน้ำก็คือขอรับเป็นปัจจัย นะในส่วนตรงนี้ นะ หลังจากที่นะครับ มีคำพูดที่ออกมาก็คือขอรับเป็นปัจจัยนะครับสิ่งหนึ่งนะในความรู้สึกของเราก็มีความรู้สึกว่าผมอยากจะ ถอนตัวกลับนะครับจะไม่ถวายแล้วทั้งน้ำทั้งปัจจัยเรามีความไม่ศรัทธาขึ้นมาทันทีเลย ก็คือ ทำไมต้อง ขอเป็นปัจจัยนะในลักษณะของกิจของสงฆ์แล้วก็คือ พระท่าน จะต้องไม่ขอนะครับในขณะที่เดินออกธุดงค์นะก็ต้องมีความสำรวมนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ เก๊ นะหรือจริงนะ มันจะมีคำถามอยู่ในหัวก็คือคำว่าเก๊หรือจริงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็ ถ้าเป็นจริง แล้วก็ ไม่ดีนะครับแต่ถ้าว่ากรณีที่ว่าเป็นพระเก๊ขึ้นมาเราก็จะมีความรู้สึกว่า ถ้าเรามีอคติมีความลบนะครับ คนที่จะทำบุญนะคนที่จะมีความคิดที่ว่าจะทำบุญจริงๆนะครับ นะบางทีไปเจอพระจริงปั๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเก๊หรือจริง นะมันก็จะทำให้ นะคนที่จะทำบุญก็จะพลาดโอกาสสำหรับพระจริงๆที่ ออกไปบิณฑบาตออกไป ธุดงค์นะครับเพื่อเผยแพร่ศาสนานะเพื่อ ไป แจกบุญนะครับ ก็เลยทำให้ นะ มีการเกิดความไม่มั่นใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธศาสนานะสำหรับ พระเก๊ที่มาชอบมาก็เราได้ยินข่าวนะหลายๆครั้งก็ทำให้ปัจจุบันนี้ผมก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ เริ่มไม่มั่นใจในการที่จะไปทำบุญ นะครับเพราะว่ายังมีคนประเภทนี้อยู่นะครับคือใช้ จีวรใช้ พระเหลืองนะเป็นตัว หากินนะครับผมพูดง่ายๆก็คือใช้หากินแหละ แล้วก็เราก็จะเห็นนะตามตลาดตามอะไรเนี่ยก็จะนั่งพระพุทธรูปท้ายรถนะครับแล้วก็จะมีพระแก่ๆอยู่ องค์หนึ่งนั่งมาด้วยนะ แล้วก็จะมี ศิษยานุศิษย์นะครับเดินแจกเดินเรี่ยไรนะตรงส่วนตรงนี้ก็คือ มันก็จะเป็นคำถามนะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับก็คือ แท้หรือจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาแต่ว่าทำบุญเราอย่าไปคิดมากนะครับ แต่ว่า เราก็ไม่อยากส่งเสริมสำหรับคนที่ นะเอาศาสนามาหากินนะครับ ตรงนี้ก็คือ มันจะทำให้ ความศรัทธาของตัวบุคคลหลายๆคน เริ่ม ลดน้อยลงนะครับถดถอยลง ก็จะทำให้ศาสนาเราก็ นะ มี นะในเรื่องของจุดด่างพร้อยนะครับ เช้านี้ก็เริ่มจะไปที่นะเราก็ไม่อยากยุ่งนะครับในเรื่องของ ทางในส่วนของ เข้าไปยุ่งกับพระเหลืองให้มากนะครับเพราะว่า เราอยู่ในโลกของเรานะครับในส่วนของโลกของทางธรรมนะก็ ปล่อยให้เป็นไปนะครับแต่เราก็บางครั้งบางทีมันก็ ต้องยุ่งนะครับเพราะว่า เห็นแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจนะครับไม่สบายใจ ก็ดื่มชาบุญนะครับก็ใกล้นะครับใกล้เข้าไป ในโลกแห่ง สัจธรรมเข้าไปทุกทีนะครับ ก็ เนื่องจากเคยบวชแล้วก็ในขณะที่บวชนะผมก็ปฏิบัติแล้วก็เคร่งครัดในเรื่องของ ในส่วนของการปฏิบัตินะมันทำให้นะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเจอในสิ่งที่ เราเห็นเราอะไรเราก็รู้สึก เป็นห่วงนะเป็นห่วงในเรื่องของศาสนาทุกวันนี้ นะครับก็ อย่าให้มีความรู้สึก เก๊จริงเข้ามาอยู่ในสมองนะ ก็เหมือนเดิมนะครับเช้านี้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับในวัน อังคารนะครับวันอังคารเมื่อวานนี้ก็วันจันทร์ก็ นะอยู่ ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะร้อนระอุอบอ้าวนะที่โคราช วันนี้ก็คงจะ ร้อนเหมือนเดิมนะครับร้อนเหมือนเดิมนะโคราชนี่จะร้อนกับ ร้อนจริงๆนะครับร้อนถ้าร้อนนี่ร้อนจริงๆนะก็ แค่ง่ายๆนะออกจากตัวอาคารนะแล้วเพื่อจะไป รับประทานข้าว นะแค่ไม่กี่เมตร แทบละลายนะครับแทบละลายเพราะฉะนั้นทุกวันนี้โลกก็ร้อนขึ้นทุกวันนะครับใจคนอย่าไปร้อน นะดูจากคลิปล่าสุดนะครับก็คือพนักงานส่งของ นะครับพาพวกไป หลายๆคนนะเป็น10-20 คนนะไป บ้านนะของ ลูกค้านะครับบุกบ้านลูกค้าแล้วก็มีการท้าทายอย่างหนักอยู่ผมมองดูแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ ปัจจุบันโลก ทำให้คนเปลี่ยนนะครับ ใจคนเปลี่ยนใจคน มีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือโหดร้ายมากขึ้นนะครับ ดูจากการท้าทายมีการถ่ายวิดีโอแล้วก็ เปิดหน้าไปตาขู่ เพราะฉะนั้น นะถ้ามองก็คือ พวกนี้ ส่วนใหญ่จะทำไปด้วยอารมณ์นะครับทำไปด้วยอารมณ์ครับแล้วก็ เมื่อมีปัญหาขึ้นมานะหลายๆคนก็ด้วยอารมณ์นะพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยก็ส่งคลิปอัดคลิปไว้ ก็มีปัญหาเรื่องออกงานนะครับก็ มันเป็นภาพที่ไม่ดี แต่คนบางคนก็เกิดมาด้วยสันดอนนะครับ นะก็คือ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเลวด้วยสันดอนนะดูจากลักษณะท่าทางแล้วผมดูแล้วก็คือ ไม่ใช่เกิดจากอารมณ์นะครับเกิดจาก นะนิสัยส่วนตัวนะพอดูแล้วดูจากนะคนเราถ้าอยู่นานๆเราจะมองเห็นนะ คนที่ สิ่งที่แสดงออกมาจาก อารมณ์ชั่ววูบหรือเกิดมาจากสันดอนนะครับ ไม่ได้พูดสันดานนะสันดอนนี่จะลึกกว่า นะก็คือคนที่เกิดมาจากสันดานลึกๆสันดอนลึกๆเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็คือจะเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติ ถูกสร้างถูกขึ้นมานะก็คือเป็นนักเลงโดยธรรมชาติเป็นคนที่ นิสัยไม่ดีโดยธรรมชาตินะครับก็จะทำให้ แสดงปฏิกิริยาออกมาได้ชัดเจนนะครับแต่สำหรับคนที่เกิดอารมณ์ชั่ววูบเกิดอาการที่ รุนหลันพันแห่นเป็นช่วงเวลาช่วงที่ เขาเรียกว่าระบาดแตกนะก็จะมีอาการอีกแบบหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น คนที่อยู่บนโลกใบนี้ ได้ยืนยาวได้นานก็จะมองลักษณะของคนออกนะครับพูดง่ายๆก็คือ คำพูด ที่พูดออกมามันจะแสดง ว่าเราเป็นคนอย่างไรเพราะฉะนั้น คำพูดของเราทุกคำ เป็นนายตัวเราครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับ ก็จะมีเจ้าแมลงนะครับลงมา ดื่มชาด้วย ไม่อยากดื่มมันนะครับ ตายซะแล้วโดนต้ม <laughs> ก็นั่งกับเจ้าแคนตัสนะครับแคนตัส สองกระถางนะครับที่น้องๆเขา ปลูกนะครับแล้วก็ ช่วยเขาเพราะว่าเป็นคน ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของแคนตัสนะครับแคนตัสก็คือเป็นไม้ตะบองเพชรเล็กๆนะตัวนี้ก็ เอามาก็มานั่งดูนะก็ไปไม่ต้องการน้ำมากนะก็เหมาะสำหรับที่จะไป ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานนะครับนั่งแล้วก็หยอดน้ำ อาทิตย์หนึ่งทีหนึ่งก็เขาก็ไม่ตายนะครับเพราะเป็นตะบองเพชร อันนี้ก็เอามาลอง ดูนะครับเลี้ยง ก็สวยงามดีครับแต่มีหนามนะครับ สิ่งสวยงามส่วนใหญ่นะจะมีหนามนะเพื่อไว้ป้องกันตัว ผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับความผู้หญิงที่งามๆเขาก็จะมี นะพิษนะครับมีพิษ ที่ตัวของเขา เกี่ยวกันหรือเปล่า